สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาทบทวนบทที่สองนะคะเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน อ่ะ และเดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบ ครั้งที่สองนะคะเดี๋ยวครูจะส่งตัวอย่างไปทางไลน์นะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาทบทบทวนบทที่สองนะคะเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะอ้าวนักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่หกสิบเก้านะคะการหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดนะคะอ่าดูมีมะนาวอยู่ในเข่งสองร้อยสิบเจ็ดผลเก็บเพิ่มอีกหกสิบสองผลรวมมีมะนาวทั้งหมดกี่ผลอ่าถ้าคำว่ารวมเราก็ต้องทำวิธีบวกนะคะเราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็สองร้อยสิบเจ็ดบวก หกสิบสองเท่ากับตัวไม่ทราบค่านะคะอ่ะทีนี้มาดูขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งเราก็บวกในหลักหน่วยก่อนนักเรียนต้องเขียนเลขให้ตรงหลักก่อนนะคะเจ็ดบวกกับสองก็ได้เก้าต่อไปขั้นที่สองเราก็บวกในหลักสิบนะคะหนึ่งบวกกับหกก็ได้เจ็ด ต่อไปเราก็มาบวกในหลักร้อยนะคะสองไม่มีตัวบวกก็คือสองก็เขียนลงมานะคะอ่าทีนี้มาดูสองร้อยสิบเจ็ดบวกหกสิบสองก็เจ็ดบวกกับสองก็ได้เก้า หนึ่งบวกกับหกก็ได้เจ็ด สองไม่มีตัวบวกก็คือสองนะคะดังนั้นสองร้อยสิบเจ็ดบวกหกสิบสองเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามีมะนาวทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเก้าผลอ่าต่อไปเปิดหน้าที่เจ็ดสิบสามนะคะ อ่าทีนี้เรามาทบทวนการบวกมีการทดนะคะมีไข่อยู่แล้วสองร้อยสิบห้าฟองเก็บไข่เพิ่มอีกสิบเก้าฟองรวมมีไข่ไปขายกี่ฟองอ่ารวมก็เหมือนเดิมนักเรียนก็รู้แล้วต้องทำวิธีบวกแล้วก็เขียนสองร้อยสิบห้าบวกสิบเก้าเท่ากับตัวไม่ทราบค่านะคะทีนี้ขั้นที่หนึ่งก็เหมือนเดิมเราก็บวกในหลักหน่วยก่อนห้าบวกกับเก้า ได้สิบสี่เราก็ต้องใส่สี่ทดหนึ่งไว้ในหลักสิบนะคะ ต่อไปขั้นที่สองเราก็บวกหลักสิบ หนึ่งบวกกับหนึ่งได้สองกับที่ทดไว้หนึ่งก็เป็นสามนะคะ ต่อไปเรามาบวกในหลักร้อย สองไม่มีตัวบวกก็คือสองนะคะทีนี้เรามาทวนตั้งแต่หลักหน่วยห้าบวกกับเก้าได้สิบสี่ก็ใส่สี่ทดหนึ่งนะคะหนึ่งบวกกับหนึ่งเป็นสองกับที่ทดไว้หนึ่งก็เป็นสาม สองไม่มีตัวบวกก็คือสองก็ดังนั้นสองร้อยสิบห้าบวกสิบเก้าเท่ากับสองร้อยสามสิบสี่มีไข่ไปขายสองร้อยสามสิบสี่ฟองอ่ะต่อไปเปิดหน้าที่แปดสิบห้านะคะนักเรียนคะเรามาทวนการหาผลบวกของจำนวนสามจำนวนนะคะอ่า รู้โจทย์นะคะสองร้อยสิบสามบวกยี่สิบหกบวกห้าสิบสี่เท่ากับตัวไม่ทราบค่าค่ะ อ่าก็คือเราก็บวกในหลักหน่วย เราต้องเขียนเลขให้ตรงหลักนะคะสองร้อยสิบสาม ยี่สิบหกก็มีแค่หลักสิบกับหลักหน่วยห้าสิบสี่ก็มีแค่หลักสิบกับหลักหน่วย อ่าเรียนดูนะคะสามบวกกับหกได้เก้า เก้าบวกกับสี่ได้สิบสามเราก็ใส่สามทดหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็บวกหลักสิบ หนึ่งบวกกับสองได้สาม สามบวกกับห้าเป็นแปด แปดกับที่ทดไว้หนึ่งก็เป็นเก้านะคะ ต่อไปเราก็มาบวกหลักร้อยอ่าหลักร้อยไม่มีก็คือสองอ่าเรามาทวนใหม่ตั้งแต่หลักหน่วยนะคะสามบวกกับหกได้เก้า เก้าบวกกับสี่ได้สิบสามเราก็ใส่สามทดหนึ่งนะคะ สอง หนึ่งบวกกับสองเป็นสาม สามบวกกับห้าเป็นแปดกับที่ทดไว้หนึ่งก็คือเก้า สองไม่มีตัวบวกก็คือสองดังนั้นสองร้อยสิบสามบวกยี่สิบหกบวกห้าสิบสี่เท่ากับสองร้อยเก้าสิบสามค่ะ ต่อไปเปิดหน้าที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อนะคะเรามาทวนการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะคะต้นกล้ามีเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท ซื้อลูกชิ้นเจ็ดสิบห้าบาทต้นกล้าเหลือเงินกี่บาทอ่าเหลือนักเรียนก็รู้แล้วมันน้อยลงก็ต้องทำวิธีลบนะคะเราก็เขียนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดลบเจ็ดสิบห้า อ่าทีนี้มาดูนะคะขั้นที่หนึ่งก็เหมือนเราก็ลบในหลักหน่วยนะคะเขียนเลขให้ตรงหลักต่อไปแปดลบห้านักเรียนก็นับต่อจากห้าให้ถึงแปดก็จะได้สามนะคะ ต่อไปลบในหลักสิบ เก้าลบเจ็ดก็นับต่อจากเจ็ดให้ถึงเก้าก็จะได้สองนะคะ ต่อไปขั้นที่สามก็ลบในหลักร้อย หนึ่งไม่มีตัวลบก็คือหนึ่งนะคะ อ่าทีนี้เรามาทวนอีกครั้งหนึ่ง แปดลบห้าก็ได้สาม เก้าลบเจ็ดก็ได้สอง หนึ่งไม่มีตัวลบก็คือหนึ่งดังนั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดลบเจ็ดสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสามค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะอ่าต่อนะคะการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย ในที่มีการกระจายเพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะเห็นไหมคะมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทั้งหมดสามร้อยยี่สิบห้าคนเป็นนักเรียนชายหนึ่งร้อยสิบเก้าคนเป็นนักเรียนหญิงกี่คนอ่าเราก็ทำวิธีลบ อ่าทีนี้มาดูนะคะห้าลบเก้าไม่ได้เราก็กระจายจากหลักสิบมาเป็นสิบห้าทีนี้สิบห้าลบเก้านักเรียนก็นับต่อจากเก้าไว้ถึงสิบห้าก็จะได้หกนะคะ อ่าขั้นที่สองนะคะเราก็ลบในหลักสิบเมื่อกี้กระจายไปแล้วหนึ่ง ก็เหลือหนึ่งนะคะหนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์นะคะต่อไปขั้นที่สามเราก็ลบในหลักร้อย สาม ลบหนึ่งก็เหลือสองอ่า อ่าเรามาทวนอีกครั้งนะคะสิบห้าตรงนี้ก็คือสิบห้าลบเก้าเหลือหก หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์ สามลบหนึ่งก็เหลือสองดังนั้นสามร้อยยี่สิบห้าลบหนึ่งร้อยสิบเก้าเท่ากับสองร้อยหกค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยเก้านะคะ อ่านักเรียนดูนะคะการหาผลลบของจำนวนสามจำนวน อ่า แปดร้อยเจ็ดสิบห้าลบห้าร้อยห้าสิบลบสามร้อย อ่าขั้นที่หนึ่งเราก็เอาแปดร้อยเจ็ดสิบห้าตั้งลบด้วยห้าร้อยห้าสิบ ห้าลบศูนย์ก็เหลือห้า เจ็ดลบห้าก็เหลือสอง แปดลบห้าก็เหลือสามนะคะ ต่อไปขั้นที่สอง นักเรียนก็เอาสามร้อยยี่สิบห้ามาตั้งแล้วก็เอาสามร้อยไปลบห้าลบศูนย์ก็เหลือห้า สองลบศูนย์ก็เหลือสอง สามลบสามก็เหลือศูนย์นะคะ อ่ะทีนี้มาดูวิธีทำเนี่ยก็เหมือนเดิมก็แบบเดิมห้าลบศูนย์ก็เหลือห้า เจ็ดลบห้าก็เหลือสอง แปดลบห้าก็เหลือสามนี่เอาสามร้อยไปลบห้าลบศูนย์ก็เหลือห้า สองลบศูนย์ก็เหลือสอง สามลบสามก็เหลือศูนย์ไหมก็ตอบยี่สิบห้านะคะ ต่อไปเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะแก้วตามีหนังสืออยู่บนชั้นวางหนังสือสิบแปดเล่มใบบัวนำมาเพิ่มอีกรวมเป็นยี่สิบเจ็ดเล่มใบบัวนำหนังสือมาเพิ่มอีกกี่เล่มอ่าเราก็มาดูก็สิบแปด สิบแปดนี้ก็คือหนังสือที่แก้วตาวางอยู่ แล้วใบบัวนำมาเพิ่มอีกแค่นี้เล่มรวมเป็นกี่เล่มอ่าทีนี้ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะโดยการที่นักเรียนเอายี่สิบเจ็ดมาเป็นตัวตั้งลบออกด้วยสิบแปดเพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับเก้าเพราะฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าก็คือเก้านะคะเพราะฉะนั้นใบบัวนำหนังสือมาเพิ่มอีกเก้าเล่มอ่า อ่าทีนี้ดูนะคะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ อ่าตัวไม่ทราบค่าคือตัวนี้นะคะอ่าบวกกับสองร้อยสี่สิบเท่ากับ หนึ่งพัน นั้นวิธีคิดนักเรียนก็ต้องเอา หนึ่งพัน ตั้งและเอาสองร้อยสี่สิบลบก็จะได้เจ็ดร้อยหกสิบนะคะ ข้อที่สอง สี่ร้อยเก้าสิบแปดบวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับเจ็ดร้อยนักเรียนก็ต้องเอาเจ็ดร้อยเป็นตัวตั้งเอาสี่ร้อยเก้าสิบแปดไปเป็นตัวลบก็จะได้เท่ากับสองร้อยสองค่ะ ต่อไปเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะนะคะโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ อ่าดูพ่อค้ามีปลาหางนกยูงสองร้อยเจ็ดสิบแปดตัวซื้อมาเพิ่มอีกสามร้อยยี่สิบสองตัวพ่อค้ามีปลาหางนกยูงทั้งหมดกี่ตัวดูโจทย์ถามนะคะโจทย์ก็ถามว่าพ่อค้ามีปลาหางนกยูงทั้งหมดกี่ตัวโจทย์บอกพ่อค้ามีปลาหางนกยูงสองร้อยเจ็ดสิบแปดตัวซื้อมาเพิ่มอีกสามร้อยยี่ ยี่สิบสองตัวอันนี้เราก็หาคำตอบก็คือมีอยู่แค่นี้ตัวก็คือสองร้อยเจ็ดสิบแปดซื้อมาเพิ่มอีกก็หาจำนวนทั้งหมดก็เอามาบวกกันนะคะเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์และก็หาคำตอบอ่าพ่อขามีปลาหางนกยูงทั้งหมดหกร้อยตัวค่ะ ดูนะคะข้อต่อไปลุงเลี้ยงไก่แปดร้อยห้าสิบสี่ตัวขายไปห้าร้อยยี่สิบหกตัวลุงเหลือไก่กี่ตัวโจทย์ถามนะคะลุงเหลือไก่กี่ตัวโจทย์บอกลุงเลี้ยงไก่ แปดร้อยห้าสิบสี่ตัวขายไปห้าร้อยยี่สิบหกตัวเราก็หาคำตอบโดยการเอาไปลบนะคะเราก็เขียน ประโยคสัญลักษณ์การลบอ่ะสี่ลบหกไม่ได้ก็กระจายเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบหกก็เหลือแปดนะคะตัวนี้ก็เหลือสี่ สี่ลบสองก็เหลือสองนะคะ แปดลบห้าก็เหลือสามเพราะฉะนั้นลุงเหลือไก่สามร้อยยี่สิบแปดตัวนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะให้ทำแบบทดสอบนะคะเดี๋ยวครูจะส่งไปทางไลน์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ